สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ หลังจากที่รายงานไปแล้วครับว่ามาฮอดแล้วสถานที่นะครับเนาะบาดนี้ มาเบิ่งทีมงานบ่หลับบ่นอนนะครับมาฮอดแล้วตั้งเลยครับ โอ้ เบิ่งที่ละครับพี่น้องทีมงานมาตรฐานเฮา มื้อนี้ต้องเซ็ต ภายใน 4-5 โมงแลงครับเพราะว่าเพิ่นสิจัด blocking หรือหยังบ่ฮู้ครับแต่หาว่า สุดยอดครับ นี่แหละครับ ทีมบ่หลับบ่นอนเฮา มาแล้วตั้งเลยครับ แดดบ่แดดบ่เกี่ยวครับ เปรี้ยงเลยครับ ลงเลย นี่ครับพี่น้อง อ้าว เด็กข่อยไปใส่ละเด็กข่อยนั่น สวัสดีอะไร ได้ข่าวว่าอะไร ได้ข่าวว่าโดนชิวเหรอ
โดนชิวไป ซิ่งเกินไป
เป็นไงรีบมาทำอะไรจะฟ้าไปไหน
ฮะ ไม่ได้รีบ คำว่ารถเนาะ จะไม่ให้กี่30 40ได้ไงไม่ใช่เต่า
โอ้ย ทางกับซีเล่นบุญเนาะ
เออจะแล่นจวดๆวะเฮ็ดแต่บักหนึ่งหมูอยู่ เจอคนวันนี้ก็เจอเอง
แล้วเป็นไงสรุปว่า
ถือว่าเสียภาษีให้รัฐบาล
มันไม่มันต้องมีคนขับให้
ไม่เกี่ยวหรอกอันนั้นเขา
ปรับไป200
อ๋อโอเคอ่ะ
มัน500แต่ต่อมันเหลือ200
อ่ะ ดีแล้วล่ะอย่างน้อยก็มี FC มาให้กำลังใจนะเดินวนแดดอยู่นะ
โอ้ย FC ป๋าหน่วยเขา
เดี๋ยวก็แปลงร่างแล้ว
ตัวตึงพ้นท้อง
หวายเขามา
อืม
อ๋อเขารู้กัน
ตัวตึงพ้นท้อง
ไม่มีใครสนใจไม่มีใครซา โอเค ตัวตึงคืออย่าง
จากคือตัวตึงระยองนั่นแหละ
ตัวตึงตัวตืด แดดคักเนาะ
วาย นี่ครับพี่น้องนี่แหละที่มาของทีมบ่หลับบ่นอนครับ โอ้ยมาเลยใส่เลยครับ ปาดพี่น้องพวกบักม่วงบักแตง โอ้ย อ้าวคนน้อยสวัสดี ฟ้าไปใส่เนี่ย ฟ้าไปใส่ ตุ๊บ
ไปหาเมียครับ
โอ้ยใส่หัวหน้านะ หัวหน้าลูกพี่เนี่ย เอาแล้ว เอาเติ้ล หัวหน้ากิติมศักดิ์มาบ่มั้งเนี่ย หัวหน้ากิติมศักดิ์หัวหน้าคนน้อยกิติมศักดิ์ไงโอ้มา
โอ้ยสุด เพิ่นถอดยศแล้วเนี่ย
ฮะ
ถอดยศแล้ว
ถอดยศแล้วเตี่ย
ยศเบิดแล้ว
<laughs>
เบิดยศแล้ว
อันนี้ล่างหนึ่งซื้อดอกเดี๋ยวล่างสอง โอ้นี่ครับพี่น้องโพดโพดบังโม่บังแตง มาละตั้งเลยครับว้ายพอมันตั้งเลยตั้งพ้นท้องนะ
กินเราไร กินรออะไร
<laughs> นี่ครับพี่น้อง บุย พื้นที่จำกัดดีนะครับนี่ มาเบิ่งไปประมาณเนี่ยจำกัดแต่นี่เนาะเนาะเดียวเนาะ พื้นที่จำกัดที่ไหนเนาะ ได้ประมาณนี้ สวัสดีครับ บ่เห็นหน้าทั้งสองมือไปใส่
กลับบ้านครับกลับบ้าน
ไม่ข่อยมันนอนก็สอกกุ้งสองมือเลย
นั่นเดี๋ยวก็มีประเด็นอีกแค่
เออแล้วแต่แล้ว
โอ้
อันหยังคือฟ้าตั้งนี่จะฟ้าไปใส่
ป้าเดมันว่าใส่เวที5 โมงท่านนี้เปิดงานเลยว่าท่านนี้
ผู้ใดว่า
นักดนตรีเตรียมเลย
เจ้าภาพว่า
บอสบอก
โอ้โหโอ้สนาม คำบอดบอกกับไส้ท่าน ท่านนี่เอาครับตอนนี้หากระเทียงใบครับ ชิวๆครับ ชิวๆเนาะชิวๆ
สบายสบาย
โอ้ยพันว่างมือสองมือเนาะโอ้ยนี่ครับพี่น้อง ที่มาของที่มารับนอนเพื่อกับไส้เลย ปวดพวกโม่งแตง พี่น้องนี่ครับเป็นกำลังใจทีมงานเขาด้วยครับเด้อ โอ้ย โอ้ย แดดร้อนครับแต่กับมีลมอยู่จักหน่อยครับแต่แดดยอมรับว่าร้อนครับ นะครับ หมดแล้วครับสุดหลังหัน เด็กเขาเจ้าว่าให้ จำเท่าที่จำได้ป่ะจ๊ะ ได้เต็มที่กับซ้ำนี่นะครับ แล้วรถขั้วก็ต้องเข้ามานี่ครับ รถพามาด่วนนะครับ โทรบอกรถพามาด่วน ครับพี่น้อง เอาโทรบอกรถพามาด่วนเลย พี่น้องโอ้ย 2 4 6 8 10 12 4 6 18เอา โจ้สวัสดีโจ้ กลับบ้านไปทำไหนอีแบงค์ไปไหนนะคู่ขา โอ้ยอีแบงค์ อีแบงค์ อีแบงค์บ่ได้ยินเลยนะดูโลกของแบงค์ โอ้ยกลับมาบ้านโอ้โลกของแบงค์ รถล้มแล้วมาสุกซอยนั่นน่ะ ไปสู้รถซอยนะ ดันรถช่วยหน่อย <laughs> ล้มแล้ว โอ้ โธ่ เออไป เนี่ย
โอ้ก็ทุบแล้วก็วิ่งถอยหลังไปนู่นแล้ว
พี่น้องฮ้อนฮ้อนฮ้อนคักฮ้อนคัก ว่าไทยน้องบนเขาเห็นด้วย ซอกยังบัดนี้ สิวันวางนี่บ่ได้วางนอนวางอยู่วางเศร้านี่เนาะ ตั้งนี่น่าจะเป็นหลังหอประชุม ครับพี่น้อง แล้วแรกหมอลำต้องมายังรอเบิ่งสำรวจครับว่า มีห้องน้ำมีก๊อกบ่นี่ทำก๊อกน้ำไหลกะ โอเคครับ ว่านี่เฮาก็สิมีวางอาบน้ำแล้วบัดนี้ ภาวนาจะหยุดกันหน่อยก็พอ เห็นแล้วเดี๋ยวไปบอกทีมงานกัน นี่ครับ งานยกและรถบัสนี่ จอดข้างนอกแล้วต้องส่งครับโอ้ ใครดอกมีก๊อกน้ำอยู่ข้างหลังมีวางอาบน้ำอยู่ มีก๊อกน้ำอยู่ ด้านหลังมีก๊อกน้ำอยู่
มีห้องน้ำด้วย
ก๊อกน้ำมีก๊อกน้ำอาบอยู่
ห้องน้ำก็มีเข้าได้อยู่ เอาสำรวจไปแล้ว
ใช่ เห็นก๊อกน้ำไปวางอาบน้ำนะ มีก๊อกมีเกิดอยู่ข้างหลัง
ห้องน้ำข้างหลังนู้น ยกเกมไปเลย รถพิซซ่า รถซ่า
โอ้ย เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้สักหนึ่งครับเนาะ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ วันที่ 10 นะครับ อย่าลืมนะครับเด้อ
ไปไสอ่ะ
นวนครครับ
ไปนำแหน่
เปิดตัวนางเอกพระเอกใหม่ รถแห่หน่วย 2 ครับ รถแห่ดารา เขาว่าให้ฉายาประมาณนี้ครับ มีแต่ผู้ว่าแม่นสวย อันเห็นผู้จัดการสร้างว่า รถคันนี้เขาจะสแกนไว้ป่ะจ๊ะ
เขาสแกนหน้าผู้จัดการบ่ล่ะ หน้าผู้จัดการเขาสแกนบ่
บ่ทราบ บัตรราคา 100 บาทพี่น้อง พร้อมโชว์ใหม่ครับ ฟังเบิ่งครับ ใช้ไรกับเดิมครับ อย่าลืมนะครับเด้อ ที่งานเอ็กโปนวนครครับ ไปเจอกันที่พุ่นนะครับเนาะ ไปผู้ใดอยากไปหายายไล่ก็ไปหาเล่าอยู่พุ่นละครับ
โอ้ย เมื่อยเด้
แล้วก็ฟาดคอไปเลยละ 200 เสียภาษีอากรถูกต้องตามกฎหมาย
เสียภาษี
ดีใจนำเด้อ
ให้เย็นให้ชุ่ม
อ่ะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ